สวัสดีครับผม เจอกันอีกรอบนะครับ อยู่ที่เก่าที่เดิมครับผม ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสามโมงครึ่งแล้วนะครับ ใกล้จะได้เวลาประโคมน้ำแข็งรอบสุดท้ายแล้วนะครับ อีกสักครู่นะครับอีกสักครู่ อีกสักครู่นะครับ ก็คงอีกสักพักนะครับ สักพักนึงก็คงจะประโคมน้ำแข็งนะครับ รอบสุดท้ายนะครับ รอบสุดท้ายแล้วก็จะได้กินข้าว กินข้าวอาบน้ำกันนะครับ จะได้พักผ่อนนะครับพักผ่อนร่างกาย พรุ่งนี้ก็จะ ทำการรักษากันต่อนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเปิดร้านตามปกตินะครับวันนี้วันหยุดนะครับ คุณหมอหยุดนะครับ คุณหมอท่านหยุดนะครับหนึ่งวันครับหยุดทุกวันศุกร์นะครับ ทางร้านจะหยุดทุกวันศุกร์ ตรงนั้นก็จะเปิดทำการตามปกตินะครับ ส่วนคุณพ่อของเราก็กลับมาแล้วนะครับ กลับมาเหมือนเดิมตามคำเรียกร้องนะ พ่อหายไปกี่วันเนี่ย
ไปไปกี่วัน
หลายวันเลยแหละสามสี่วันห้าวัน
หนีหนีไปเที่ยวกี่วันดิ
ห้าวันเหรอวะ
เออ ให้พ่อ
ไปก็ไม่ได้อยู่เฉยหรอกวิ่งหาแต่หมอ
ไป ยังคิดถึงหมอตัวหนึ่ง
อืม คิดถึงหมอ
เนี่ย
โอ้ ไปทีนี้กลับมามีมือปืนมาด้วยครับทีนี้ มีมือปืนมาด้วยเลยมาเฝ้าเลยทีนี้
หมอนางรองไปหมอหลงซาง
อ่า ครับ
มันออกไปจากหนึ่งไปไป ไปตรวจหนู
อ๋อ
ไปขึ้นกลับมาตัดยาง แต่ว่าไปตัดยางตาย
ครับ
ไอ้โรคเดียวกันเนี่ยมันมาที่วุ้นถามว่าหายก็โอนไปให้ก็โอนไม่ได้
เนี่ย พ่อก็เพิ่งมาถึง ช่วงบ่ายๆนะครับ ช่วงบ่าย ผมก็ออกไปตัดผมนะครับ ตัดผมแล้วก็นั่งให้อากาศเย็นๆก็เพิ่งเข้ามาครับ มาก็ได้มาทำคลิปนี้นะครับ
นี่ เมื่อวานเราบอกเขาไปบ้านสุ เป็นว่าสมจิต
ก็มาก็ได้มาทำคลิปพอดีครับผมเจอคุณพ่อพอดี อาบน้ำเสร็จนะครับ ว่าจะอาบตั้งแต่บ่ายครับมันร้อนมากกลัวช็อกครับ อากาศร้อนมาก ยิ่งไม่สบายอยู่นะครับเดี๋ยวมันจะ ไปใหญ่
ร้อนจริงๆเนี่ย ร้อน
ดีจังหวะช่างตัดผมมาพอดีนะครับมาตัดให้ เฮียนะครับ ก็เลยถือโอกาสเอาด้วยซะเลยครับ ถือโอกาสเอาด้วยซะเลย พ่อกลับไปห้าวันกลับไปห้าวันนี้ไปหาหมอตะเวนหาหมอนะครับ ไม่ได้หนีไปไหนนะครับไปตะเวนหาหมอ <laughs> หาหมอตรงนั้นตรงนี้ก็มาหาหมอตรงนี้อีกนะครับ มีมือปืนมาด้วยครับ มือปืนบอกว่าต้องมาด้วยไม่งั้นไม่หาย แม่บอกว่าต้องมาคุม ต้องมาคุมไม่งั้นไม่งั้นอยากกลับบ้าน แม่บอกว่าต้องมาคุมนะครับ แต่ว่าต้องมาคุมไม่งั้นจะบ่นกลับบ้านอีก ของพ่อของพ่อนี่เป็นสะโพกเคลื่อนนะครับไม่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ไม่ใช่กระดูกทับเส้นธรรมดานะครับ เป็นสะโพกเคลื่อนนะครับ ภาษาบ้านเฮากระดูกรุดโบกนี่แหละครับ <laughs> กระดูกมันหลุดกับหลุดออกจากเบ้าครับ พ่อก็อายุหลายเลยนะครับเจ็ดสิบเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามแล้วนะครับไม่ธรรมดานะครับ อายุท่านก็มากแล้วนะครับ คุณหมอก็จะค่อยๆทำนะครับ จะทำเหมือนวัยรุ่นก็ไม่ได้ ก็ต้องค่อยๆทำนะครับ อาการแบบนี้นะครับ ต้องค่อยๆทำค่อยๆขยับนะครับ จะทำเหมือนวัยรุ่นไม่ได้ครับคุณหมอยังไงก็ทำได้ครับ เขามีเทคนิคแน่นอนครับ ท่านมีเทคนิคของท่านแน่นอน ว่าจะทำยังไงนะครับแต่ว่าต้องใช้เวลานะครับต้องใช้เวลา ใช้เวลาในการรักษานะครับ ก็ปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ ขึ้นอยู่กับแรงกล้ามเนื้อ แรงกล้ามเนื้อของพ่อด้วยนะครับ ความแข็งแรงของกระดูกด้วย ก็คุณพ่อก็อายุนู่นครับเจ็ดสิบแล้วนะครับ เข้าหลักเจ็ดเข้าไปแล้วครับ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามแล้วนะครับ ก็ต้องค่อยๆทำนะครับ ถ้าคุณหมอบอกตั้งแต่วันแรกนี่คือจบเลยนะครับ ผมก็ภาวนานะครับ แต่ที่พ่อมาวันแรกนะ ตั้งแต่รับเคสนู่นนะครับตั้งแต่ทักเข้ามาในเพจ โอ้อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วทำไงเนาะปรึกษากันกับทีมงานนะครับ เลยตัดสินใจให้พ่อมานะครับ ไม่ได้ผิดโอกาสนะครับให้พ่อมา ก็เลยให้ท่านมา โทรคุยกับพี่ปูพี่ปูก็เลยมา ถ้าทำไม่ได้คือทางใครทางมันว่างั้นนะมาวันแรก คุณหมอก็ได้ทำการตรวจดูนะครับก็เลยรับไว้นะครับ ยังทำได้อยู่นะครับก็ยินดีด้วยนะครับ ได้รักษาต่อครับ ก็กลับไปเคลียร์ธุระทางบ้านนะครับก็ กลับมารอบนี้นะครับไม่รู้จะ อีกกี่วันนะครับ ไม่รู้จะอยู่อีกกี่วันต้อง ไปไปมาๆอย่างนี้นะครับ เสียงว่าอย่างนั้นนะครับอาจจะ อยู่ติดต่อกันสามวันหรือสี่วันนะครับแล้วก็อาจ กลับไปพักนะครับ กลับไปพักแล้วก็กลับมาสู้กันใหม่ครับเพราะอย่างที่ผมบอกนะครับ พออายุมากแล้วจะทำหนักไม่ได้นะครับ เสี่ยงนะครับเป็นเคสที่เสี่ยงเหมือนกันนะครับ สำหรับอาการของคุณพ่อนะครับ ไม่ใช่งานเบานะครับงานนี้เป็นงานหินของคุณหมอเลยนะครับ งานหินของคุณหมอเลย เสี่ยงนะครับเสี่ยงเสี่ยง เสี่ยงมาก เสี่ยงก็คือกลัวกระดูกแตกนี่นะครับ เรื่องของเรื่องนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือกลัวกระดูกแตก ต้องค่อยๆทำนะครับ ต้องค่อยๆทำค่อยๆขยับ ค่อยๆขยับกระดูกนะครับ ค่อยๆขยับกระดูกเข้า
เออ
อ่า
กระบะ
มีคุณแม่มาด้วยนะครับมีคุณแม่มาให้กำลังใจ
เห็นหน้าที่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เข้าห้องนะครับ พรุ่งนี้ก็ได้เข้าห้องรักษาต่อนะครับคุณพ่อ
ไปบ้าน
คุณแม่ก็จะได้เข้าไปเป็นกำลังใจนะครับ
ห้า ขวดใหญ่สามสิบ
แม่ถ้าพ่อหายนี่จ้างหมอลำอะไรนี่คณะอะไรนี่ ฮะ <laughs> จ้างรถแห่เลยไหม แห่จากนี่ถึงบ้านเลย ชั่วโมงก็ห้าพัน
ถ้าถ้าถ้าถูกลอตเตอรี่ก็จะแห่ไป
อ๋อ
ไปไปวัด
<laughs>
ถ้าแห่ไปก็ให้เดินไปเท่านั้นแหละแห่ไปเรื่อยๆ
เอ อ โอ้ยเดินไม่ไหวหรอก กระดูกเพิ่งเข้าที่ไม่ให้เดิน ต้องค่อยๆเดินให้พ่อนั่งรถดูสาวๆเต้นไปเลย ถูกลอตเตอรี่เนาะพ่อเนาะ
เออ
อีกไม่กี่วันนี่สองสามวันนี่ ซื้อไปเด้อเดี๋ยวมีแม่ค้าเข้ามานี่ไม่แน่นะนี่ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยโอ้ยสองใบนี่จ้างรถแห่กลับบ้านเลย หายแล้วนะ
เป็นคำถามว่าแห่ไหนว่าลูกไปรักษาหายมากเลยแห่ไว้
ไปรักษาหายแล้ว รักษาหายแล้วก็ดูเขาที่แล้วว่ะ
ไปรักษาตอนไหนตอนนู้น
แล้วก็มีชื่อเสียงใหญ่เลย
อืม <laughs> รักษากันไหนนู่นแหละอยู่ลำไปมาดนั่นแหละ
ไอ้นี่คนเป็น รอดูตาการคือถ้า เขาบอกไปดูถ้าพอหายก่อน
ครับ ถ้าหายแล้วจะตามมา แสดงว่าเขาส่งพ่อมาก่อน
หมูลองยาว
เขาส่งเขาส่งหน่วยก็ตายมาก่อน
เป็นหมูล่องยา
เขาส่งเขาส่งหน่วยก็ตายมาก่อนนี่ นี่ก็ส่งน้อยก็ตายมาก่อนถ้าพอหายนี่มีตามมาเยอะครับ
เป็นเรื่องขาก็เลย บอกไปตามนั่นแหละว่า ไปหมอก็ดูก่อนนะหมอเขารักษาได้ไหมไม่ได้
ครับ พอ
ผมนี่ก็ตะขากันเยอะเลย ผมก็พ่อผมนี่ หาหมอ ลำบาก มาส่งมารับมาอย่างนี้
ไอ้นี่ไอ้นี่ส่วนมากมันไม่แต่ โรคสมองตีบเลย
โอ้
บางทีตายสี่หนึ่ง
ครับ
เลย
อัมพฤกษ์อัมพาต
นั่น
ครับ
ตายตายที่เลย
อืม มันหมอทำไม่ได้หรอก รักษาไม่หายครับผม
ป้าโต๊ะ ขานี้ก็มาแกก็เป็น
ถ้าเป็น
เลือดในสมองตีบระหว่างมือนะ
เส้นเลือดในสมองตีบแตกอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ย ไม่สามารถที่จะรักษาให้หายได้ครับผมแต่ทำให้ผ่อนคลายเนี่ยได้อยู่
เป็นมือเย็นมือหน้าตอนป้า
แต่ ถ้าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ
แกก็ยังมาเดินขาดกับขาหลีมือหลี
อัมพฤกษ์อัมพาต
ที่แบบมาปวดวันหน้าจับยังไม่ได้
เส้นเลือดในสมองตีบหรือแตกนี้ครับไม่สามารถที่จะรักษาให้หายได้ อันนี้คุณหมอไม่สามารถที่จะรักษาให้หายได้ครับผม เพราะว่าเส้นประสาทนี้โดนทำลายไปแล้วนะครับมันเอาคืนยากครับ เส้นประสาทโดนทำลายไปแล้ว
ไม่เป็นไรสมัยแต่ก่อนไม่เห็นมีเลยไม่รู้ไม่ได้ดูโรคบ้านเลย
ครับ
มันมีไปหาหมอแบบนี้เนาะ
ทุกวันนี้เขาเช็คตลอดเลยดูโรคแต่ก่อน ชาวคนแก่ก็ยังไม่มีเลย
แต่ก่อนก็โทษแต่ผีสางแล้ว
เลย
เออ
บางทีไม่ได้ตรวจตราอะไรดูเลย ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไร
แต่ก่อนก็ พอจะล้มปั๊บก็นู่นหาดูหมอดูอะไรไปนู่น ทุกวันนี้เขารู้แล้วว่าเป็นอะไรเขาพัฒนานะครับ เป็นนู่นเป็นนี่รู้หมด
บางทีเขาก็ หาหมอตรวจ
ครับ นี่นะครับ
ดู
ก็มีเพิ่มเข้ามานะครับคุณพ่อนะครับคุณแม่ก็ให้กำลังใจแล้วก็ เป็นผู้ป่วยเก่าแล้วก็อยู่ในห้องพิเศษอีกนะครับอีกสองสามท่านนะครับ อีกหน่อยก็คงจะประโคนน้ำแข็งนะครับ คนแข็งรอบสุดท้ายแล้วนะครับก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนน้ำแข็งเสร็จก็คงจะได้กินข้าวกัน
เดี๋ยว
ช่าง
อาบน้ำนะครับ
ช่างมันมองมองไป เอาไปขโมย
ครับผมคลิปนี้ก็
กล้วยในบ้านกิน
ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับคุณพ่อนะครับ ยินดีต้อนรับการกลับมาอีกครั้งนะครับเรามาสู้กันต่อหลังจากที่ กลับบ้านไปนะครับกลับบ้านไปทำธุระนะครับ ก็กลับมาต่อนะครับ มาสู้กันอีกยกหนึ่ง ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหายนู่นนะครับ ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับ ขอให้คุณหมอรักษาหายเร็วๆนะครับขอให้หายเป็นปกติไวๆจะได้ดูรถแห่นะครับ เราก็จะได้ดูรถแห่ด้วย <laughs> แม่บอกจะจ้างรถแห่เลยว่างั้น เอาไว้ติดตามกันต่อในคลิปต่อๆไปครับจะติดตามอาการของคุณพ่อไปเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผมมาเจอกันคลิปหน้านะครับ